หินร่วงนี่ครับหินร่วงของแท้เลยนี่หินร่วงนี่ นี่ครับหินร่วงนะครับของแท้เลยนะฮะ นี่เป็นสะพานเพชรบูรณ์ฝั่งนู้นเป็นขอนแก่นครับท่านผู้ชม ติดอยู่ในสมองนี่
เป็นแค่
มันมีประวัติศาสตร์อยู่ตรงนี้มันจะมีประวัติศาสตร์อยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง
สวยมากเลยอ่ะ
นี่สวยงามมากครับท่านผู้ชม
ไอโฟน
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮานะฮะ วันนี้ผมยังอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ออกจากภูทับเบิกนะฮะออกจากภูทับเบิกแล้วก็ เตรียมจะมุ่งหน้าไปยัง อุทยานแห่งชาติอะไรเอ่ยน้ำหนาวบ่มันมีอยู่บ่น้ำหนาวน้ำหนาวน้ำห้อนบ่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะฮะ เรากำลังเดินทางไปมุ่งหน้า ขับรถนะครับ ขับรถอยู่บนทางหลวงหมายเลข12ขณะนี้ฝนตกนะฮะท่านผู้ชมฝนตก เวียงจันทร์พนมเปญตรงไปว่าสั้นป้ายข้างหน้าบอกด้านซ้ายมือนี่รถขนเฟียงขนฟางเปียกหมดแล้วนะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนครับท่านผู้ชมตรงไปขอนแก่นนั่นแหละน้ำหนาวนี่อยู่เขตอำเภออะไรจังหวัดเลยหรือเปล่าน้ำหนาว
เอาไปทาง
เราตรงไปนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปเข้าตัวอำเภอหล่มสักนะครับเลี้ยวขวาไปจังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งหน้าไป ลพบุรีนะไปกรุงเทพนะครับ เราจะขึ้นตรงไปทางขอนแก่นนะฮะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี่ยังอยู่ในเขต จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะยังอยู่ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์จากจุดนี้ไปกี่กิโลถ้านับจากแยกนี้นะเดี๋ยวผมจะเช็ค ออกจากจุดนี้ไปนะครับเป็น แยกอำเภอหล่มสักนะครับ แยกพ่อขุนผาเมืองนะฮะไปมุ่งหน้าไป น้ำหนาวนะฮะประมาณ50กิโลนะครับ50กิโล ฝนตกนะท่านผู้ชมช่วงเวลาแบบนี้นะครับมันก็อย่างว่าแหละในช่วงหน้าฝน อำเภอน้ำหนาว93เอาใน GPS มันอ๋อหมายถึงอำเภอน้ำหนาวนะ93แต่ตัวที่ผมปักหมุดไปคืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยมัน50กิโล ขับไปเรื่อยๆนะครับบนทางหลวงหมายเลข
โอ้ยทำไมมันหลายเลนจังอะ
12ฮะ
มันก็หลายเลนเนี่ย
ถนนหลายเลนเลยนี่กี่เลนนี่ไปยังไงนี่
เออ
เราตรงไปนะครับวิ่งเลนนี้แหละครับมันมีหลายเลนนะ
ตกใจ
โชเฟอร์ตกใจเลยครับหลายเลนมาครับ
มันใหญ่ เออ
ตกใจของไง
ตกเลย
<laughs> นะครับข้างหน้านี้เป็นอะไรเอ่ยน่าจะเป็นจุด
น้ำหนัก
ด่านชั่งน้ำหนักนะฮะ เดี๋ยวซ้ายเขาบอกว่าจุดจอดพักรถยนต์อ๋อเป็นที่พักรถยนต์รถใหญ่มั้ง แสดงว่าถนนสายนี้ขึ้นเขาแน่นอนเลยนี่ นะใครขับรถก็ระมัดระวังด้วย มอเตอร์ไซค์นะฮะระมัดระวังด้วยนะฮะ อย่างข้างหน้าโอ้โหรถ เก๋งเฮ้ยรถกระบะสีแดงแดงนะฮะ ออกจากลมสักมานะฮะก็มีปั๊มปตท.ซ้ายมือ ถนนก็ เป็นถนนสี่เลนท่านผู้ชมเป็นถนนสี่เลนตรงสามแยกตรงนี้สี่แยกตรงนี้เลี้ยวขวาโนนทองนะฮะเลี้ยวซ้ายท่าแร่นะฮะ เจอสี่แยกข้างหน้าอีกแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายหล่มสัก เลี้ยวขวาตรงไปก็ชุมแพ ตรงไปก็ ขอนแก่นนั่นแหละครับ ด้านซ้ายนี่ รถ10 ล้อรถ6 ล้อนี่น่าจะเป็นรถบรรทุกสัตว์มั้งนี่ครับท่านผู้ชมคอกแบบนี้นะฮะ โอ้วิ่งกระจายนะครับรถเราวิ่ง100แล้วยังแซงไม่ได้นี่แสดงว่ารถคันนี้ก็ต้องวิ่งอยู่ประมาณ110 120นะฮะ ข้างหน้าเป็น อำเภอชุมแพนะครับตรงไปเป็นอำเภอชุมแพเลี้ยวซ้ายก็ยังเป็นหล่มสัก นะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกนะข้างหน้าเป็นสี่แยกนะครับ ตามป้ายนะครับอีก83 กิโลเมตรถึงอำเภอน้ำหนาวนะฮะ วิ่งมาเรื่อยๆก็เหลือ2 เลนสวนนะครับเป็นถนน2 เลนสวนแถวนี้ฝนน่าจะซาลงแล้วนะฮะข้างหน้าเป็นภูเขาไม่รู้ว่าเป็นภูเขาอะไรเราดู GPS ก่อน วิ่งมาถึงบริเวณนี้แถวเขาเรียกว่าบ้านปากช่อง ก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่สองข้างทางสวยงามมากนะ แต่นี้เป็นต้นอะไรไม่รู้เป็นต้นซ้ำสาบ่นี่ ต้นไม้ใหญ่นะครับสองข้างทางเดี๋ยวก็จะขึ้นเขาแล้วครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าคือเอาจริงๆผมเคยผ่านมาอยู่แต่ก็นานมากจนจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่ก็ถือซะว่ามาครั้งแรกก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศ สองข้างทางดูข้างหน้าเป็นภูเขาแล้วก็มีทิวหมอกด้วย ถือว่าสวยงามทีเดียว เป็นภูเขาไม่รู้ภูเขาอะไรคือแล้วเขามีบอกแม่ป้ายว่าภูเขาอะไรไม่ใช่เขาช่องตะโกนั่นน่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเบี่ยงขวาเหมือนกันเลยแต่ว่า โอ้แท็กซี่ แห้งแต่ตกใจหมดเลย ทะเบียน17สวยแท้เหรอ ระวังหินร่วงทับนะครับเขาบอกแถวนี้ด้านซ้ายน่าจะหินร่วงลงมา ไม่รู้ว่าภูเขาชื่อภูเขาอะไรใน GPS ก็ไม่ได้แจ้งว่าเป็นภูเขาอะไร เขาบอกว่า ฝนตกลมแรงระวังหินร่วง นะฮะ
สรุปว่าวิ่งเลนไหนเนี่ย
เราวิ่งขึ้นได้2เลนไหนลงได้เลนเดียวนะนี่คือเลนของเรา2เลนนี้ลงนี่คือเลนเดียวนะฮะท่านผู้ชมแต่ขึ้นนี่คือ2เลนนะ แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เขาแซงขึ้นมาแล้วเราก็หลบให้เขาได้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ระมัดระวังนะใครที่สวนลงมาแบบ2เลนนะ บางทีรถใหญ่วิ่งขึ้นอย่างเงี้ยอุ้ยสวยนะนี่ เขาเรียกเขาอะไรไม่มีป้ายบอกเลยนี่หินร่วงนี่ครับหินร่วงของแท้เลยนี่หินร่วงนี่ นี่ครับหินร่วงนะครับของแท้เลยนะฮะระมัดระวังด้วยนะครับใครคือตอนนี้ลวดสลิงที่เขา ทำไว้ก็เอาไม่อยู่แล้วครับท่านผู้ชม เขาเรียกภูเขาอะไรนี่ไม่รู้จริงๆใครที่รู้ลองคอมเมนต์มาดูเพราะผมก็นี่คือเขาปะด้วยซีเมนต์ กันหินร่วงนะฮะตรงนี้ เนี่ยระมัดระวังด้วยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแต่ก็บางส่วนก็เป็นหินล้วนๆเลยนะฮะ อะไรเขาเรียกอะไรจุดชมทิวทัศน์เหรอข้างหน้าอีก1 กิโลมีจุดชมวิวนะ นี่ด้านซ้ายเป็นหน้าผา หุบเขานะท่านผู้ชมไม่รู้เขาอะไร วิ่งจากหล่มสักมามุ่งหน้ามาน้ำหนาวนะฮะท่านผู้ชมลดความเร็วน่าจะเป็นลงเนินแล้วแหละทีนี้ลงเขาแล้วแหละ นี่ ลงเขาก็จะเหลือเลนแค่เลนเดียว ขาขึ้นก็จะเป็น2เลนนะฮะ เปิดประตูเฮ้ยตรงนี้ กำลังจะนึกภาพออกสะพานเนี้ยเป็นสะพานที่ อย่างนะ แวะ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  นะฮะ คือมันติดปากอยู่เคยมาจริงๆเคยมาจริงๆนี่เป็นสะพานเพชรบูรณ์ฝั่งนู้นเป็นขอนแก่นครับท่านผู้ชม ติดอยู่ในสมองนี่ ไปจุดจอดรถเลย นี่คือสะพานพ่อขุนเมืองห้วยตองนะฮะเรียกสะพานพ่อขุนเมืองนะครับซึ่งเป็นสะพานที่ มันเป็นรอยต่อระหว่างเพชรบูรณ์กับจังหวัด ขอนแก่น
เหรอนะขอนแก่นเหรอ
แม น ก็คือสะพานที่สูงที่สุดในประเทศไทย
มันไม่มีน้ำผ่านใช่ไหม หรือว่ามันเป็นแค่
มันมีประวัติศาสตร์อยู่ตรงนี้มันจะมีประวัติศาสตร์อยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอ่ะ
สวนนะพ่อ
นี่สวยงามมากครับท่านผู้ชม
โคน
เสร็จออกดีๆเสร็จหมอกออกก็นั่น
มันก็เสร็จแล้ว
เสร็จทั้งหมดทุกเลนนั่น ครับก็ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยเดินทางต่อครับท่านผู้ชมพวกเรา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานนะที่สวยงามหลายคนก็จะ ผ่านมาถ้าใครผ่านมาก็จะแวะลงมาถ่ายภาพกันนะอย่างที่เช่นเห็นไหมสาวๆเขาถ่ายภาพกันอยู่นะ เราก็จะข้ามสะพานกันท่านผู้ชม สะพานธรรมชาติ รถก็จะผ่านมานี่ สวยงามจริงๆครับ อยากถ่ายเยอะๆอยู่แบตเตอรี่หมด ป้ายแถวนี้เขาจะติดบอกว่าระวังหินร่วงทับทางนะฮะก็เต็มไปด้วยหน้าผานะฮะสองข้างทางท่านผู้ชม ก็มอที่375ทางหลวงหมายเลข12หนักกว่านี้นะฮะ ขึ้นก็2เลนนะขึ้น2เลน ส่วนลงนี่เลนเดียวนี่เห็นไหมเลนแคบๆขวามือของเราขาลงอย่างเดียว
เรากลัว
แต่เราก็ชิดซ้ายไว้นี่แหละเลนขวาเขาไว้ให้แซงนะฮะ เขาเรียกว่าเส้นทางสายธรรมชาติครับท่านผู้ชม หล่มสักนะภูทับเบิกนะมุ่งหน้ามา น้ำหนาว ทางนะครับเรามาดูไหลทางนะครับซึ่งไหลทางนี้เป็นไหลทางที่แคบมากๆไม่มีเลยนะครับประมาณ1คืบนะครับ1คืบ แต่ก็ผิวถนนถือว่าดีนะท่านผู้ชมผิวถนนดีนะผมว่าแถวช่องตะโกจังหวัดสระแก้วถ้าทำถนน ถึงแม้ว่าขยายไม่ได้ทำให้มันกว้างสักขนาดนี้ก็ยังดีนะท่านผู้ชม ขึ้น2เลนลง1เลนอะไรแบบนี้นะ น่าจะดีนะฮะ
ได้ทั้งสามเลนเนาะ
ใช่ครับถ้าขยายไม่ได้แล้วก็ช่วงใกล้เหวเราก็ทำแท่นคอนกรีตแบบนี้
อืม
ป้องกันไว้ก็ยังดีนะถึงแม้ว่าจะขยายเป็น4เลนหรือให้มันเหมือนแถวทับลานไม่ได้นะฮะก็ทำแบบนี้ครับท่านผู้ชมผมว่าก็คงจะดีนะฮะดีมากเลยแหละข้างหน้ามีรถอะไรนี่ เราแซงได้เราแซงได้นี่เขาจะมีรถ ประมาณว่าซ่อมบำรุงถนนหรือตัดหญ้านะเห็นไหม คือเดี๋ยวแถวนี้นะครับเขาทำถนนได้ดีมากแล้วก็มีการดูแลรักษาดีเห็นไหมฮะ นี่ ระหว่างทางโหเยี่ยมมากเลยครับ ต้องดูแลแบบนี้ดีมากแถวช่องตะโกนี่ เละตุ้มเป๊ะเละเป็นโจ๊กครับผมโอ้โหสุดยอดนะฮะ ผู้ใดจะด่ามาก็ซามเด้อผมก็เว้าตามความจริงนั่นแหละต่อไปเราลงเราก็จะเหลือเลนเดียวสังเกตดูนะต่อไปเราจะเหลือเลนเดียวทีนี้ คนที่สวนขึ้นมาก็จะเป็น2เลนนะ บรรยากาศดีมากถนนสายนี้ ถนนสายธรรมชาติ ด้านขวามือเขาจะมีร้านค้าร้านขายชมวิวเห็นไหมสวยงามด้านขวามือของเรานะเป็นร้านขายของนะครับรับลมชมวิวได้ด้วยนั่งกินกาแฟโอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลยท่านผู้ชม นี่ระหว่างทางใครที่ไม่มีเวลา ที่จะไปพักผ่อนภูทับเบิกระหว่างทางเส้นขอนแก่นมาภูทับเบิกเนี่ยระหว่างทางมีนะฮะติดถนนเลย นี่เรากำลังลงเนินนะครับ ลงเข้าลงเข้า โค้งขวา ด้านซ้ายมือนี้จะเป็นศาล เจ้านะศาลอะไรเอ่ยศาลเจ้าพ่อแดงผาแดงหรือพ่อแดงเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
ยายก็ขี่รถจังซี่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ยังน่ะยังน่ะยังน่ะ ไม่ใหญ่ เจ้าพา
น้องขี่รถ
ลูกน้อยขี่รถแบบสิอันตรายนะครับผม อันตรายอันตราย สถานีควบคุมไฟป่า หน้านี้ไม่น่าจะมีไฟป่านะครับท่านผู้ชมถ้ามีก็เป็นหน้าแล้ง ไฟป่า ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับบอกเลยว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยของผมใช้วันทุกคอไม่มีฮะจะไปชัยภูมินะฮะ ออกจากน้ำหนาวหมายถึงออกจาก อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วเราจะมุ่งหน้าไป จังหวัดชัยภูมิต่อ หมอก ข้างหน้าก็เป็นหมอกปกคลุม ป่า น้ำหนาวแถวนี้นะครับสวยงามมากเลย ซึ่งฝนน่าจะเป็นเพราะ ชุ่มชื้นนะครับแล้วฝนหยุดตกอะไรลิง หรือหมาหรืออะไร
ลิง
ลิงนะครับแถวนี้ระวังลิงด้วยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะระวังลิงด้วยเพราะป้ายนี้ก็บอกอยู่ว่ามีลิงนะแถวนี้
โอ้ยมีดูเขาตรวจตาตลอดเลย
เออใช่ใช่ใช่การทำงานของที่นี่ถือว่าเยี่ยมมากเลย
ยอดเลย
สวยงามมากนะครับ ระหว่างทางผ่านมาแถวนี้นะครับมีป้าย ให้ระวังช้างข้ามถนนนี้เยอะมากท่านผู้ชมเยอะมากไม่รู้ว่าช้างเขาจะออกมาตอนไหนเพราะว่าใช้เกียร์ต่ำข้างหน้า น่าจะเป็นลงเนินแล้วมั้งลงเขาแล้วมั้งนี่ ครับเราวิ่งมาจนฝนหยุดตกนะฮะ ก็ยังไม่เจอหมู่บ้านคนใหญ่ๆยังไม่เจอปั๊มเลยนะฮะวิ่งมาแบบ โอ้โห ถ้าใครจะเดินทางจาก แถวภูทับเบิกนะครับมุ่งหน้ามาขอนแก่นนะครับ ต้องทำภารกิจให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคน ไม่งั้นก็ต้องแบบ ทรมานนะครับระยะทางจากภูทับเบิกมายังขอนแก่นนี่มันก็ร่วม200กิโล หา ห้องน้ำก่อนนะครับ แถวนี้มีไหมท่านผู้ชม ซ้ายขวา PT บางจาก ตรงไปแล้วออกทางคู่ขนานหน่อยก็ได้นะครับ ปั๊มเอสโซปตท.มีตรงไปเลย มีอยู่ คือสาเหตุที่ผมเลือกเข้าปั๊มนะครับจริงๆผมก็ไม่มีสาวกปั๊มไหนปั๊มหนึ่งหรอกครับผมเลือกเข้าปตท.ก็เนื่องจากว่าปตท.ห้องน้ำเขาสะอาดครับท่านผู้ชมผมก็เลยชอบเข้าปั๊มปตท.ไปเขียวแล้ว เดี๋ยวจะมีปั๊มปตท.อยู่ด้านซ้ายเลยโค้งเยอะไปหน่อยนะฮะ วิวด้านหน้าสวยงามมากครับท่านผู้ชมตั้งแต่เราบันทึกรายการมาตั้งจาก แถวภูทับเบิก เพิ่งจะเห็นบรรยากาศด้านหน้ารถแบบเป็นท้องฟ้าสวยงดงามก็อยู่ในเขตจะเข้าขอนแก่นนะครับท่านผู้ชม ความสวยงามของบรรยากาศท้องฟ้ากับบนถนนท่านผู้ชม เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆท่านผมคาดว่า ก็ชอบเหมือนกับผมนะครับเห็นไหมเวลาเดินทางออกมาถ่ายรายการให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมก็จะเจอเรื่องราวบนถนนลักษณะนี้นะครับความสวยงามไม่ว่าจะถนนท้องฟ้าต้นไม้นะครับรวมกันแล้ว ลงตัวนะครับ ตรงนี้เขาเรียกแยกอะไรเอ่ย ผมมีป้ายบอกแยกไหม วันนี้วันพระวสันนะมีติด บอกเลยนะครับเราไม่ต้องถามนะครับว่าวันนี้วันพระหรือวันโกนวันอะไร ครับอีก 22 กิโลเมตรถึงอำเภอชุมแพ อำเภอชุมแพก็อยู่ในอำเภอชุมแพนะครับท่านผู้ชม ก็คือคลิปนี้ก็มาจากจังหวัด เพชรบูรณ์นะภูทับเบิกมุ่งหน้ามาอย่างอำเภอชุมแพ อู้ด้านซ้ายก็มี <laughs> ยังดอกชะลอไว้แล้วค่อยเบี่ยงออก
เอา
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนท่านผู้ชมเมื่อกี้มองเห็นปั๊มด้านขวาไม่เห็นปั๊มด้านซ้ายนี่ข้อผิดพลาดของปั๊มน้ำมันซึ่งมองไม่เห็นนะครับ
โอ้ยรถเยอะจัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้รถไปแล้วเราค่อยออกไป เนี่ย
รถเป็นนักเลงว่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าปั๊มก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามรับชมตอนต่อไปว่าผมจะไปถ่ายรีวิวถนนจากอำเภอเนี้ยอำเภอชุมแพไปไหนกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเข้าห้องน้ำก่อน